คำมั่นสัญญาที่คนเราเคยให้กันไว้ เมื่อเวลาผ่าน คำสัญญานั้นยังจะมั่นคงอยู่หรือไม่ อาจจะสั่นคลอนจนลืมเลือนไปตามกาลเวลา ตามกฎไตรลักษณ์ คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เราอาจจะลืม แต่กับคนที่เราเคยให้สัญญาไว้ ถ้าเขายังยึดมั่นและรอคอย มันจะทรมานสักแค่ไหน
สวัสดีครับ
โอ๊ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแอนจี้ใช่ไหมครับ ผมมาจากโครงการแฟ้มลับ ของฝ่ายความมั่นคง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันนะคะ
หน้าที่ของผม คือตามหาบุคคลที่มีความสามารถพิเศษ และทดสอบ บุคคลคนนั้นมีความสามารถพิเศษมีอยู่จริง ตามที่ข้อมูลได้มาหรือเปล่า เท่าที่ผมทราบมาคุณมีความสามารถพิเศษที่สามารถที่จะอ่านความคิดของคนอื่นได้
สวัสดีครับ คุณเติมกล้าเครื่องทิพย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รณยุทธ์ 0102 Blackfire Project มันคืออะไรครับ
ผมมาจากฝ่ายความมั่นคงครับ และผมก็มีหน้าที่ คอยค้นหาบุคคลที่มีความสามารถพิเศษ
แก้วลองเช็คให้หน่อยสิว่าหน่วยงานนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า
แก้วไม่เคยได้ยินชื่อหน่วยงานนี้นะ แล้วในนามบัตรเนี้ยก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเลยอะ
แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ
เติมเห็นภาพหรือว่าสัมผัสอะไรได้จากหน่วยงานนี้หรือเปล่าอะ
คือ ผมยังไม่ทันโฟกัสอะไรเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ทันสังเกตอะไรด้วย
เอางี้ เราลองใช้โอกาสเนี้ยใช้สัมผัสพิเศษที่เรามีตรวจเช็คเขาก่อนว่าที่เขาพูดว่าเขาทำเพื่อชาติเนี่ยเขาทำเพื่อชาติจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยนะเราค่อยมาคิดกันอีกทีว่าจะทำยังไง
คุณเติมกล้า พร้อมจะเข้ารับการทดสอบหรือยังครับ
เชิญครับ ห้องนี้ว่างครับ คุณครับ คุณไม่เข้ามาเหรอครับ
เท่าที่ผมทราบข้อมูลมา คุณอ่านใจของคนอื่นได้ งั้นคุณแอนจี้ครับ <coughs> ผมอยากให้คุณลองอ่านใจของผม ว่าผมคิดอะไรอยู่ ผิดครับ
ยัง ขาเนี่ย
ก็ผมเห็นคุณซีเรียส สบายสบายครับ ผมมีเวลาให้คุณเพ่งทั้งวัน
ขอโทษนะครับ ผมต้องขออนุญาตสัมผัสมือคุณหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับ
มีอะไรเหรอเติม เติมเห็นอะไรอ่ะ
ผมเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังทรมานนะครับ คือ เธอเหมือนปวดหัวแบบรุนแรงเลยครับ
คุณรณยุทธคะ คุณเคยมีเพื่อนหรือญาติที่มีอาการแบบนี้ไหมคะ
เท่าที่ผมคิดได้ตอนนี้ก็ ไม่น่าจะมีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับ ที่มากับเขาอะครับ คือผมเรียกเธอเข้ามานั่งเธอก็ไม่มา
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ ผมมากับคุณพีระแค่2 คนเท่านั้นนะ ไม่ได้มีผู้หญิงที่ไหนตามมาด้วยเลย
อ้าว คนนี้ครับ ผมเห็นเขามากับคุณตลอดเลยนะครับ
อาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะคุณอิน ทานข้าวก่อนเดี๋ยวได้ทานยานะคะ
เดี๋ยวไปเอายานอนหลับมาด้วยนะน้อย
อ้าวเมื่อคืนนอนไม่หลับเหรอคะ
หลับ แต่อยากหลับกลางวันจะได้ฝันนานๆ
ต้องให้พิสูจน์อะไรอีกไหมคะ หรือว่าคุณรณยุทธอยากจะให้แองจี้ลองอ่านใจคุณดูก็ได้นะคะ
ผมคงไม่มีเรื่องอะไรในใจ หรือว่าในหัว ให้คุณแองจี้ต้องอ่านหรอกครับ
งั้นคุณแอนจี้ลองบอกสิครับ ว่าผมมีแฟนมาแล้วกี่คน
คุณมีแฟนคนเดียว เป็นรักแรกที่ไม่สมหวัง และคุณก็ไม่เคยรักใครอีกเลย
ผิดครับ ผมมีแฟนมาแล้ว25 คน รักแรกของผมตอนอนุบาล แต่ผมก็ไม่เคยผิดหวัง เป็นฝ่ายบอกเลิกตลอดครับ
ขอโทษนะคะคุณพีระ ฉันไม่ได้พูดถึงคุณ ฉันพูดถึงคุณรณยุทธ์ต่างหาก
ขอบคุณมากครับ
ขอโทษที่ละลาบละล้วงนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการ confirm ความสามารถของคุณด้วยครับ
คุณดูเป็นคนที่ มีความทุกข์มากอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากจะระบายเนี่ย ฉันยินดีนะคะ ผู้ชายที่ มีรักแรกแล้วก็รักเดียวแบบคุณเนี่ยหายากมากๆเลยนะคะ
ถ้าคุณแอนจี้อยากจะอ่านใจผมต่อเนี่ย ก็ ยินดีนะครับ ยังไงก็ถือซะว่าเป็นการทดสอบของเราไปด้วยในตัวก็แล้วกัน
ได้ค่ะ แองจี้จะพูดไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าแองจี้พูดผิดเนี่ยคุณก็แย้งแองจี้มาได้เลย นี่ คุณคิดถึงคนรักเก่าของคุณตลอดเวลาเลยเหรอคะ คุณกับเธอ รักกันตั้งแต่ม.ปลาย แต่ว่าถูกพ่อแม่ของฝ่ายหญิงกีดกัน
เหมือนนิยายน้ำเน่าราคาถูกๆใช่ไหมครับ
อ๋อ นี่ ซีเรียสมากเลยนะคะ พ่อแม่ของเธอจับคุณสองคนแยกกัน แล้วก็ส่งคนรักของคุณไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
ไปเรียนต่อที่อังกฤษครับ แล้วผมก็ทำในสิ่งที่โง่ที่สุด ที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ นั่นก็คือการสอบชิงทุนตามเธอไปที่อังกฤษ เพื่อที่จะไปตามหาเธอให้เจอ
ไม่โง่เลยนะคะ โรแมนติกมากต่างหาก หายากมากเลยนะคะผู้ชายแบบนี้
คำว่าโง่ เหมาะสมที่สุดแล้วครับ ไม่มีคำไหนจะเหมาะกับคำนี้อีกแล้ว
ทำไมล่ะคะ เธอคนนั้นไม่ได้อยู่ที่อังกฤษ
คุณพ่อของเธอ พยายามกีดกันเราทุกวิถีทาง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ผมก็ไม่เคยมีโอกาสได้เจอเธออีกเลย
ตั้งแต่ผมทำงานด้านนี้มา น้อยครั้งมากที่ผมจะเจอคนที่มีความสามารถพิเศษจริงๆส่วนมากจะเป็นพวก18มงกุฎ แต่ถ้าสมมติว่าคนเติมกล้าเป็นตัวจริงอีกคน ก็เท่ากับว่าผมประสบความสำเร็จมากๆ
โอเคค่ะโอเค เดี๋ยวพอเติมเขาออกเวรเนี่ยคุณก็เทสเขายาวๆไปเลยนะ นี่คุณฉันถามมาสิแล้วพวกที่เป็นตัวจริงเนี่ยมีด้วยกันกี่คนล่ะคะ
ไอ้นี่ผมบอกไม่ได้ เป็นความลับ
แล้วคุณได้กลับไปหาเธอที่บ้านในกรุงเทพหรือยัง
ผมเรียนจบกลับมาเนี่ย ผมก็กลับไปที่บ้านของเธอเป็นที่แรกเลย แต่ว่า บ้านก็ถูกปิดทิ้งร้างไปหมดแล้ว ไม่เหลือใครอยู่สักคน
แองจี้ว่านะคะชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเดินต่อไป ทั้งคุณแล้วก็เธอเนี่ยควรจะมีความรักใหม่ได้แล้วค่ะ
ผมเคยให้คำสัญญากับเธอไว้ครับคุณแองจี้ แล้วผมก็ต้องพยายามให้ดีที่สุด ที่ต้องรักษาคำสัญญานั้นเอาไว้ให้ได้
เอ้า ยืนทำไมพี่เติม นั่งดิ
นั่งสิเติม
นี่แกจะบ้าเหรอเอายานอนหลับให้ลูกฉันกินได้ยังไง ถ้าเกิดหลับแล้วไม่ตื่นล่ะ
ก็คุณอินแม่บอกคุณท่านนะคะ
อินตัวเย็นเจ้อินลูกอิน อิน
แองจี้ มีอะไรกันปะคะ
พี่แก้ว เงียบก่อน
ตื่นแล้วเหรอลูก
แองจี้ไม่ได้ยินอะไรแล้วอ่ะ
คุณแองจี้ครับ ผมก็ไม่เห็นเขาแล้วครับ
อุ้ยนั่นไงพี่แก้วอ่ะมาทีวงแตกเลย ก็พี่นั่งทับผีอ่ะ
ใครอะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณแองจี้ เมื่อกี้ที่คุณแองจี้ว่าได้ยินเสียงน่ะ เสียงใครพูดอะไรอย่างนั้นเหรอ
แองจี้ว่า น่าจะเป็นเสียงผู้หญิงคนเดียวกับที่เติมเห็นนะคะ แต่ว่า เสียงเธอมันแผ่วเบามาก แองจี้ได้ยินเหมือนเธอพูดว่า ฉันจะรอคุณ จนลมหายใจสุดท้าย
เดี๋ยว คุณว่ายังไงนะ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณได้ยินอย่างนั้นน่ะ คุณช่วยพูดให้ผมฟังอีกทีได้ไหมครับ
แองจี้ได้ยินว่า ฉันจะรอคุณ จนลมหายใจสุดท้าย
อิน อิน อินใช่ไหมอะ
แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงอะคะว่าเสียงของผู้หญิงคนนั้นน่ะ คือเสียงของคุณอิน
วันที่เธอจะไปอังกฤษ เธอเขียนโน้ตแผ่นนี้ ฝากแม่บ้านไว้ให้กับผม ผมให้สัญญากับเธอไว้ ว่าผมจะต้องตามหาเธอให้พบให้ได้ และเราสองคน จะต้องได้อยู่ด้วยกัน คุณรู้ไหม ผมดีใจมากๆเลยนะ ที่รู้ว่าเธอยังรอผมอยู่